อ๋อแล้วนี่ แขกรับเชิญเทปหน้ารู้แล้วนะว่าเป็นใครผู้ใหญ่สั่งมา
ใครกัน
นี่ไงคะ คนนี้พี่ ชัดไหม
ฮะ ให้เมย์ไปออกรายการกับอีตาพิธีกรปากจัดน่ะเหรอ
ถ้าให้ผมสัมภาษณ์อย่างนั้นนะผมคุยชักโครกดีกว่า
เอางี้ ฆ่าเมียเลยดีกว่าอ่ะ
นี่ ผมยอมตายถ้าผมต้องสัมภาษณ์อย่างนั้นน่ะ โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะครับไงช่วยปรบมือให้กับคุณเมย์พรรณราเสถียรากรอีกครั้งหนึ่งครับ เออ คุณเมย์ ไออัลบั้มที่เพิ่งวางแผงเมื่อต้นเดือนเนี่ยนะครับ ผมว่านี่ชื่อมันเหมาะสมกับตัวจริงของคุณเมย์มากเลย นี่ครับ อัลบั้มเมรัยครับ
สงสัยจะเรียนมาน้อยไปนิดนึงนะคะเมไลท์ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้ามาถึงคำถามสุดท้ายกันเลยนะครับ
ดีค่ะ
คุณเมย์ คุณเมย์คิดยังไงครับกับพวกวัยรุ่นที่ชอบเลียนแบบดาราศิลปินแล้วก็เสียคนไปนะ
อืมอันนี้เมย์ว่า จะมาโทษศิลปินอย่างเดียวคงจะไม่ถูกหรอกนะคะว่าเป็นการลอกเลียนแบบศิลปินนะคะ
ไม่รับผิดชอบว่างั้นเถอะ
อ้าวอย่ามั่วสิฮะ
ใครมั่วกันแน่ ไอ้พวกที่อยากดังแล้วคนอื่นมาเดือดร้อนเนี่ยเขาเรียกว่ามั่ว เผลอๆมั่วมานานแล้วด้วย
นี่คุณ ถามจริงว่าใครฮะเนี่ย
ใครร้อนตัวก็รับไปสิครับ
ฉันไม่ได้ร้อนตัวแต่คุณคิดว่าคุณวิเศษมาจากไหน